สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีคุณหมอแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เราเจอแมวที่พามารักษาเกี่ยวกับเรื่องของเดินเซ ตากลมโต แลบลิ้น แล้วก็เหมือนกับ การมองเห็น เหมือนเดินโซเซแล้วก็ชนสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆการเคลื่อนที่ไร้ทิศทางแล้วก็ที่สำคัญคือลุกเดินไม่ได้ จากการที่เราได้ ถาม เจ้าของบอกว่า ได้ทำการป้องกันเห็บหมัดมา ซึ่งอาการแบบนี้ ถ้าหลังจากหยอดเห็บหมัดอย่างเดียวที่ทำไปกับแมวนี่ เป็นไปได้ไหมว่าเกิดจาก การแพ้ยาที่กำจัดเห็บหมัด
เออส่วนใหญ่ยากำจัดเห็บหมัดอะค่ะที่ที่เจอได้ทั่วไปตามท้องตลาดเนาะที่อาจจะเป็นพวกคุณหมอใช้หรือว่าที่ผ่านผ่านอย.อย่างเงี้ยค่ะก็ ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างปลอดภัยในน้องแมวนะคะก็ ความเสี่ยงค่อนข้างจะน้อยค่ะเพราะว่าเป็นแบบหยดหลังเนาะปริมาณก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของเขาด้วยทีนี้ค่ะเอ่อการที่เจ้าของบอกเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่าเป็นยาหยดหลังประเภทไหน ใช้แบบใดเป็นหยดหลังเป็นสเปรย์พ่นหรือว่าเป็นแบบกินแล้วก็ ยาที่เขาให้เนี่ย มันมันถูกต้องไหมมันได้รับมาตรฐานการผ่านการรับรองหรือเปล่านะคะหรือว่าหรือว่าปริมาณยาที่ได้เนี่ยมันเหมาะกับขนาดตัวเขาหรือเปล่านะคะก็อส่วนใหญ่อะค่ะก็อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ปลอดภัยแหละยกเว้นว่าเราจะให้ผิดขนาดให้ผิดประเภทให้ผิดวิธีใช้หรือว่าให้ผิดอผิดยาที่จะให้นะคะก็บางตัวถ้ามีอาการแพ้หรือว่าได้รับปริมาณยาที่มากเกินไปอะค่ะก็ ส่วนใหญ่จะส่งผลต่อระบบประสาทนะคะซึ่งก็อาจจะคล้ายอย่างที่เราเห็นในคลิปเนาะว่าแบบมีอาการอ่อนแรงมีหัวสั่นๆมีพยายามจะลุกขึ้นมานะคะแล้วก็อาจจะมีตาวาวหน้ากระตุกบ้างนะคะซึ่งอาจจะระวังไว้ในเรื่องของของการชักนะคะอืมก็ถ้าสมมติว่าจะใช้ยาป้องกันเห็บหมัดเนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะลองสอบถามสัตวแพทย์ดูนะคะว่าขอคำแนะนำว่าควรจะใช้แบบไหนดียี่ห้ออะไรที่เหมาะกับเขาเพราะว่ามันก็มีหลากหลายยี่ห้อในท้องตลาดนะคะเผื่อจะได้เลือกซื้อกันให้ถูกต้องนะคะ
อาการที่เป็นเกี่ยวกับระบบประสาทแล้วก็การเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่ ผิดทิศทางหรือว่าแม้กระทั่งลุกไม่ไหวอาการตัวนี้ ยาที่ใช้นี่คือ เราสามารถที่จะรักษาหรือว่าขับฤทธิ์ยานี้ได้ไหมหรือว่า
เอ่อถ้าเป็นแบบทานเข้าไปอันเนี้ยอาจจะได้แค่การที่ให้น้ำเกลือช่วยขับออกเข้าไปนะคะรวมถึงอาจจะให้ตัวเอ่อ ชาโค ตัวกินที่เหมือนดูดซับสารพิษอะค่ะอาจจะช่วยได้บ้างนะคะแต่ว่า ก็ถ้ามาถึงขนาดที่มีอาการทางระบบประสาทขนาดนี้แล้วอะค่ะก็คืออาจจะค่อนข้างยากและสิ่งที่ทำได้ก็คืออาจจะต้องให้น้ำเกลือเข้าไปให้มันช่วยขับพิษออกไปรวมถึงรักษาอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นเช่นอาการชักไหมหรือว่าในอนาคตอาจเกิดการชักได้นะคะแต่ว่าไม่มียาที่ฉีดเข้าไปปุ๊บหายไปเลยไม่มียาแก้พิษนะคะอาจจะต้องแบบ ค่อยๆใช้เวลาขึ้นอยู่กับว่าตัวเขาอะจะทนได้แค่ไหนจะขับพิษได้เร็วแค่ไหนหรือว่าเราสามารถดีเทคเขาได้เร็วแค่ไหนว่าเขาแพ้แล้วรีบพามารักษา นะคะขึ้นอยู่กับเวลาเลยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเคสนี้เป็นเคสที่อยู่ ตามที่ไม่มีหมอเลยหมอสัตว์เลย
อืม อืม
ถ้าดูแลกันแบบตาสีตาสานี่ อ่าแนะนำการขับพิษตัวนี้พอมีวิธีไหมคะแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างเงี้ย
อืมอาจจะให้ให้ตัว activate charcoal ไปอะค่ะเออเขาเรียกว่าอะไรนะตัวถ่าน เหมือนเหมือนเหมือนที่เรากินตอนท้องเสียอะค่ะ เอออาจจะให้แบบให้อันนั้นไปนะคะแต่ก็ไม่รับประกันว่าจะสามารถกลับมาเป็นปกติได้อันนั้นเป็นเหมือนแค่การแก้ไขเฉพาะหน้าเฉยๆบางคนอาจจะคิดว่าแบบการให้ไข่ขาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า จะช่วยทำให้อ้วกออกมาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ผลนะคะในการให้ไข่ขาวเพื่อที่จะพามาบางทีบางทีให้ไข่ขาวให้อ้วกออกมาอย่างเงี้ยค่ะบางทีเกิดสำลักลงปอดมีปอดอักเสบอีกก็อาจจะแย่กว่าเดิมนะคะ
สำหรับท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะแมวแมวเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบกับยาค่อนข้างสูง ค่อนข้างที่หลายตัวที่แบบเป็นข้อจำกัดในการใช้นะสำหรับแมวเนาะอย่างเช่น แมวเราก็จะเจอแบบ หลายๆบ่อยครั้งมักจะให้เกินขนาดให้ผิดวิธีหรือแม้กระทั่งว่าแมวแบบอ่อนแออยู่แล้ว
อืม อืม
ชาวบ้านอาจจะให้แบบ ตามความรู้สึกอะเหมือนครั้งก่อนๆเคยให้เท่านี้แต่พอเห็นเห็บหมัดมันเยอะก็ให้ปริมาณ
อืม อืมให้ซ้ำไปอีกอืม
ที่เยอะกว่า แล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสัตว์ตัวนี้อาจจะแก่ลงน้ำหนักลดลงหรือเปล่าเพราะบางทีเคยให้เท่านี้แต่ว่าช่วงนั้นอาจจะน้ำหนักตัวเขายังอยู่ปริมาณที่สามารถที่จะขับยาได้แต่พอแบบเรามาให้อีกครั้งสัตว์อาจจะป่วยหรือว่าอ่อนแอในเรื่องของตาต้านต้านพิษของพวกยาป้องกันเห็บหมัดนี้ก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะต้านได้มิฉะนั้นเวลาที่จะให้ยานี่ควรที่จะมีการรู้น้ำหนักปรึกษาท่านผู้ที่รู้จะดีกว่า
ค่ะ